สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูหน่อยอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูหน่อยจะมาสอนวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ โดยเรื่องที่ครูหน่อยจะสอนนะคะ วันนี้จะสอนเรื่องฮาร์ดแวร์น่ารู้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าเรื่องฮาร์ดแวร์น่ารู้จะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ ครูหน่อยขอทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วครูหน่อยสอนเรื่องอะไรเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะ ถูกต้องนะคะ ครูหน่อยสอนเรื่องซอฟต์แวร์น่ารู้นั่นเองค่ะ ทีนี้ครูขอทบทวนว่าซอฟต์แวร์ที่ครูสอนไปมีกี่แบบนะคะ เราไปดูแบบแรกกัน ถ้าเด็กๆเห็นไอคอนนี้หมายถึงโปรแกรม Paint ค่ะ ถูกต้อง ต่อไปค่ะ ไอคอนที่ 2 ถ้าเด็กๆเห็นไอคอนนี้สีน้ำเงินเป็นรูปตัว W นะคะ เขาจะมีชื่อเรียกว่าโปรแกรม Microsoft Word ค่ะ ต่อไปค่ะ ซอฟต์แวร์ตัวที่ 3 หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ สีส้มนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์คือตัว P นะคะ นั่นหมายถึงโปรแกรม Microsoft PowerPoint ค่ะ ทั้งหมดนี้ 3 อย่าง 3 โปรแกรมก็คือซอฟต์แวร์ที่ครูหน่อยสอนไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนซอฟต์แวร์เหล่านี้ตอนที่เราได้ใช้คอมพิวเตอร์กันค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องฮาร์ดแวร์นะคะ ที่นี้เด็กๆเคยได้ยินคำว่าฮาร์ดแวร์บ้างไหมคะ คุ้นหูไหมเอ่ย ไม่น่าจะคุ้นนะคะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูหน่อยบอกให้ ฮาร์ดแวร์เนี่ยก็หมายถึงอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ที่เราประกอบขึ้นมาเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เรานำมาต่อพ่วงเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เพื่อที่จะให้คอมพิวเตอร์เนี่ยใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วฮาร์ดแวร์เนี่ยก็มีลักษณะเป็นโครงร่างคือสามารถมองเห็นด้วยตาค่ะ และสามารถสัมผัสได้ อย่างเช่น จอภาพ เมาส์ คีย์บอร์ด เป็นต้นนะคะ และฮาร์ดแวร์ค่ะ ยังแบ่งออกเป็น 4 ประเภทค่ะ ตามลักษณะการทำงาน วันนี้ครูหน่อยจะพาเด็กๆมารู้จักฮาร์ดแวร์ 2 ประเภทก่อนนะคะ เราไปดูเริ่มที่ประเภทที่ 1 กันค่ะ ประเภทที่ 1 นะคะ เราจะเรียกว่าส่วนรับข้อมูลค่ะ เป็นฮาร์ดแวร์ส่วนที่เอาไว้รับข้อมูล ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่รับข้อมูลหรือคำสั่ง โดยที่มนุษย์เนี่ยเป็นผู้ป้อนข้อมูลหรือว่าคำสั่งเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เราไปดูกันว่าจะมีฮาร์ดแวร์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ นี่เด็กๆน่าจะรู้จักนะคะ ถ้าภาพนี้ที่เด็กๆรู้ก็คืออะไรเอ่ย เมาส์นั่นเองค่ะ เมาส์เนี่ยใช้สำหรับเลื่อนตัวชี้ตำแหน่งบนจอภาพไปตามคำสั่งหรือคลิกเลือกสิ่งต่างๆที่เราต้องการ แล้วเจ้าตัวชี้ตำแหน่งเป็นแบบไหน ตัวชี้ตำแหน่งเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะอยู่ที่หน้าจอของคอมพิวเตอร์เวลาที่เราใช้งานนะคะ และถ้าเราต้องการจะคลิกเลือกนี่ค่ะ เมาส์ของเราจะเปลี่ยนเป็นรูปนี้นะคะ และเราก็สามารถคลิกเลือกได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ เคยเห็นและก็เคยใช้กันแน่นอนค่ะ ทบทวนนะคะ เขามีชื่อเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เขามีชื่อเรียกว่าแป้นพิมพ์นะคะ หรือบางคนก็เรียกเขาว่าคีย์บอร์ดค่ะ เจ้าแป้นพิมพ์หรือว่าคีย์บอร์ดเนี่ย ก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นส่วนรับข้อมูลเช่นเดียวกัน ก็คือรับข้อมูลจาก พวกเราที่เราพิมพ์ที่แป้นพิมพ์นะคะ จะเป็นการพิมพ์ตัวเลข พิมพ์ตัวอักษร หรือว่าพิมพ์สัญลักษณ์นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้ค่ะเด็กๆ เคยเห็นไหมเอ่ย ลองดูดีๆสิคะว่ามันเป็นภาพของอะไรคะ ถูกต้องนะคะ เจ้าภาพนี้เขามีชื่อเรียกว่าแผ่นรองสัมผัสค่ะ หรือบางคนก็จะเรียกว่าทัชแพดค่ะ ครูหน่อยขอเรียกว่าทัชแพดละกันนะคะ เจ้าทัชแพดเนี่ยค่ะ เขาจะมีรูปร่างลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็จะวางอยู่บริเวณแป้นพิมพ์ค่ะ เวลาที่เราจะใช้นิ้วมือเนี่ยค่ะ วาดลงไปที่สี่เหลี่ยมเพื่อเลื่อนตำแหน่งของตัวชี้ตำแหน่งบนจอภาพนะคะ แล้วก็สามารถคลิกเลือกสิ่งที่เราต้องการ เช่นเดียวกับการใช้เมาส์นั่นเองค่ะ แต่เจ้าทัชแพดเนี่ยค่ะ จะไม่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์ PC นะคะ เขาจะมีอยู่ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะ ต่อไปนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เขามีชื่อเรียกว่ากล้องเว็บแคมค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูค่ะ กล้องเว็บแคมก็ถือว่าเป็นส่วนรับข้อมูลเช่นเดียวกัน กล้องเว็บแคมเนี่ยก็คือเขาจะจับความเคลื่อนไหวของเรานะคะ ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอเนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถส่งภาพเคลื่อนไหวเนี้ยผ่านระบบเครือข่าย ให้อีกคนนึงเห็นภาพเราได้ ครูหน่อยยกตัวอย่างเช่น เมื่อคลิปที่แล้วที่ครูหน่อยสอนเด็กๆเนี่ย นักเด็กๆจะเห็นภาพครูหน่อยอยู่ที่คลิปวิดีโอด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ครูหน่อยก็ใช้เว็บแคมเนี่ยแหละค่ะ แต่ครั้งนี้เด็กๆไม่เห็นครูหน่อยนะคะ เพราะว่าครูหน่อยไม่ได้ใช้แล้ว ต่อไปนะคะ ทีนี้เราไปดูฮาร์ดแวร์ประเภทที่2กันค่ะ ฮาร์ดแวร์ประเภทที่2นะคะ เขามีชื่อเรียกว่าส่วนประมวลผลค่ะ เจ้าส่วนประมวลผลเนี่ยถือว่าเป็นสมองของคอมพิวเตอร์เลยนะคะ เพราะว่าทำหน้าที่ในการคิดคำนวณ ประมวลผล และก็ควบคุมการทำงาน โดยที่ส่วนประมวลผลเนี่ยค่ะ แบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ เราไปดูกัน ส่วนประมวลผลส่วนแรกค่ะ เราจะเรียกว่าส่วนควบคุม เจ้าส่วนควบคุมเนี่ยจะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ เช่น เมาส์ แป้นพิมพ์ จอภาพ เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นส่วนประมวลผลส่วนที่2นะคะ เขามีชื่อเรียกว่าส่วนคำนวณค่ะ เจ้าส่วนคำนวณเนี่ยจะทำหน้าที่คำนวณทางคณิตศาสตร์ค่ะ เช่น การบวก การลบ การคูณ การหาร หรือการเปรียบเทียบข้อมูลต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เจ้าส่วนประมวลผลเนี่ยเขาจะมีฮาร์ดแวร์สำคัญเลยค่ะ ก็คือภาพนี้ เจ้าภาพนี้เด็กๆน่าจะไม่คุ้นกันนะคะ หรือมีใครเคยเห็นบ้างไหม ไม่เคยเห็นไม่เป็นไรค่ะ เจ้าภาพนี้เขามีชื่อเรียกว่า CPU ค่ะ CPU เนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญเลยในการประมวลผลของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะเด็กๆ CPU ครูหน่อยบอกไปแล้วว่ามันเป็นอวัยวะหรือว่าเป็นฮาร์ดแวร์ที่อยู่ในส่วนประมวลผลใช่ไหมคะ เขาจะบรรจุอยู่ในกล่องแบบนี้ค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าตัวเครื่องหรือเคสค่ะเด็กๆ เขาจะไม่เอา CPU เนี่ยนะคะอยู่ด้านนอกนะคะ เพราะว่าเจ้า CPU เนี่ยมันบอบบางนะคะ เขาก็เลยต้องเอามาบรรจุอยู่ในตัวเครื่องนะคะ เพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยครอบเจ้า CPU ไว้เพื่อป้องกัน อันตรายต่างๆนะคะ ป้องกันการกระแทกนะคะ แล้วเด็กๆคะ เราจะไม่เรียกเจ้าตัวเครื่องอันนี้ว่า CPU นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ค่ะ CPU คือภาพนี้ที่คุณหน่อยให้ดูนะคะ และในตัวเครื่องนี้ค่ะ ก็จะมีฮาร์ดแวร์ชิ้นอื่นๆอยู่อีกมากมายนะคะ แต่ในวันนี้คุณหน่อยให้เด็กๆรู้จัก CPU ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ นี่ค่ะก็เป็น CPU แบบที่เราคุ้นเคยกันค่ะ ก็จะเป็นขอโทษค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องแบบที่เราคุ้นเคยกันค่ะนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูที่ตัวเครื่องเนี่ยค่ะ จะมีปุ่มใช่ไหมคะ มีปุ่มใหญ่ๆ ปุ่มนี้เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าเขาเรียกว่าอะไร จำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เขาเรียกว่าปุ่ม power นั่นเองนะคะ ที่เราเอาไว้สำหรับการกดเพื่อเปิดเครื่องนะคะเด็กๆทีนี้เจ้าตัวเครื่องแบบนี้ค่ะ เขานิยมเอามาวางไว้ข้างจอภาพนะคะ หรือว่าวางด้านล่างของโต๊ะคอมพิวเตอร์ โดยที่ห้องคอมพิวเตอร์ของครูหน่อยก็จะใช้ตัวเครื่องแบบนี้ทั้งห้องเลยนะคะ เด็กๆจำได้เนาะ ต่อไปเราไปดูตัวเครื่องแบบที่2ค่ะ ตัวเครื่องแบบที่2หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ จะรูปร่างของมันจะไม่เหมือนกับแบบเมื่อกี้ แบบเมื่อกี้จะเป็นแนวที่มันสูงที่มันตั้งขึ้นใช่ไหมคะ แต่ตัวเครื่องแบบนี้เป็นแนวที่มันเป็นแนวนอนหน่อยนะคะ แล้วที่ตัวเครื่องก็ยังมีปุ่ม power เหมือนกัน เด็กๆลองสังเกตดูค่ะ จะมีปุ่ม power อยู่ที่มีสัญลักษณ์อยู่นะคะ แล้วเจ้าตัวเครื่องแบบนี้เขาก็สามารถนำมาวางด้านข้างจอภาพได้ หรือบางคนเขาจะใช้จอภาพอะค่ะ วางด้านบนได้เลย ก็อยู่ที่เราจะจัดวางตำแหน่งนะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อกี้ครูหน่อยบอกไปแล้วว่าวันนี้ครูหน่อยจะสอนเรื่องฮาร์ดแวร์ แต่ว่าครูหน่อยจะสอนเพียงแค่2ประเภทก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าครูหน่อยสอน4ประเภทเด็กๆจะต้องดูคลิปนี้ยาวเลย ครูหน่อยกลัวจำไม่ได้ทีนี้การบ้านของเราค่ะ ครูหน่อยก็จะให้เด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนเลยว่าส่วนรับข้อมูล เมื่อกี้ครูหน่อยสอนไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ เด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ได้นะคะ ว่าส่วนรับข้อมูลเนี่ยมีอะไรบ้าง ในที่นี้ครูหน่อยขอยกตัวอย่างให้เด็กๆดู1อย่างนะคะ เมาส์ค่ะ แล้วส่วนข้อ2 ข้อ3 และข้อ4 ให้เด็กๆเขียนนะคะว่าส่วนรับข้อมูลมีอะไรบ้าง อย่าลืมเขียนภาษาอังกฤษด้านหลังด้วยนะคะ ถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือให้เขียนด้วยว่าส่วนประมวลผลเนี่ยคืออะไร ง่ายมากเลยอันนี้เพราะว่ามีอยู่อย่างเดียวมีข้อเดียวนะคะ ครูหน่อยไม่ยกตัวอย่างนะ ทีนี้นะคะเด็กๆเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายภาพนะคะ เหมือนครั้งที่แล้วเลย ถ่ายภาพแล้วส่งเข้าไปในอัลบั้มไลน์กลุ่มนะคะ คราวนี้ครูอยากให้ถ่าย2ภาพ ภาพแรกคือถ่ายชิ้นงานนะคะ เด็กๆ ส่วนภาพที่2อาจจะเด็กๆถือชิ้นงานของตัวเอง แล้วก็ถ่ายให้เห็นหน้าเด็กๆได้นะคะ 2ภาพนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ เด็กๆทุกคนตั้งใจทำการบ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ